ทุกคนวันนี้มานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เช่นเคยนะครับกางเกงตัวนี้รหัส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ขนาดวัดจริงเอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่ ปลายขา แปด เป็นงาน Made in Poland ราคา หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ บาทนะครับทุกคนเลขกระดุม แปดสองเจ็ดสี่ นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะทุกคน ตำหนิตามภาพเลยนะครับกางเกงตัวนี้นะครับจะมีการแต่งสีมานะครับจะมีการแต่งลายมาอย่างนี้นะฮะอย่างที่เห็นนี้นะครับเป็นจุดสีขาวนี่คล้ายๆกับว่าใช้ไฮเตอร์นะครับ สะบัดใส่นะครับเพื่อให้เกิดลายอย่างนี้นั่นเองนะครับด้านนี้ก็เช่นกันครับด้านหน้านี่ฮะแต่สวยครับสีบลูยีนเข้มๆเลย ด้านนี้ก็มีการแต่ง paint ลายเหมือนกันนะฮะจะเห็นสังเกตได้ตามนี้นะฮะนี่นะฮะ เป็นลายคล้ายๆกับว่าเป็นลายไฮเตอร์นะครับใช้สลัดใส่นะเอาไฮเตอร์สลัดใส่เพื่อแต่งให้มีลายนั่นเองนะครับทุกคน ท่านใดชอบนะครับแล้วก็ตรงไซส์ท่านใดนะครับขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้าจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับนี่นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะทุกคน ย้ำอีกทีนะฮะรหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกขนาดวัดจริงเอวสามสิบสี่ยาวทั้งตัวสี่สิบสี่ปลายขาแปดนะครับ ลูกค้าครับลูกค้าท่านใดที่จะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกางเกงตัวนี้นะครับกรุณาช่วยแจ้งรหัสให้ด้วยนะครับรหัสหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองนะฮะเพื่อทางร้านเราแอดมินเราจะได้หาค้นหาให้เจอง่ายเพราะกางเกงเราก็มีเยอะนะครับลูกค้า ครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับป้ายนะฮะตัวนี้จะเป็นป้ายป้ายหนังแท้นะทุกคน ป้ายหนังแท้เก่าสวยตามสภาพเป็นเพราะว่าเป็นกางเกงมือสองนะครับสินค้าเรานะครับลูกค้ามีอย่างละตัวเท่านั้นนะครับ หนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งไซส์ต่อหนึ่งตัวนั่นเองนะครับขนาด ป้ายหนังแท้นะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่ นั่นเองนะครับขนาดวัดจริงที่แจ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ ป้ายเลสแบทครับป้ายเลสแบทสกรีนสองหน้าครับกางเกงหลังจากปี สองพัน มานะครับจะสกรีนสองหน้าทั้งหมดนะครับ ไม่เหมือนยุคเก่าๆครับยุคเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยเลสแบทจะสกรีนหน้าเดียวครับผมตัวนี้จะสกรีนหน้าเดียวซึ่งหายากมากแล้วนะครับกางเกงยุคเก่าถ้าเจอก็ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ สูงกว่าพวกนี้แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะฮะกางเกงยุคเก่าๆก็เพราะว่าก็ตามสภาพตามราคาตามอายุการใช้งานนะครับ ตามอายุที่เกิดดิฟมากกว่าแต่การใช้งานไม่เยอะแน่นอนครับพวกกลุ่มรีวายเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงเก่าเก็บนะครับ ส่วนใหญ่กางเกงรีวายเนี่ยเขาจะออกให้กับมหา กลุ่มทหารอเมริกานะครับในช่วงที่ออกออกรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นกางเกงเก็บสำรองไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับพอเลิกเป็นทหารอะไรอย่างงี้ก็ยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้นะจะเป็นกางเกงเก่าประมาณนั้นนะครับ กางเกงตัวนี้สวยๆนะครับลูกค้าสีบลูยีนเข้มๆครับ ตรงไซส์ท่านใดอย่าลืมติดต่อมาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินเรานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้านะครับ เนี่ยนะครับลูกค้าให้ดูสีด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นกางเกงยี ยีนลีวัยรุ่นห้าศูนย์หนึ่งแท้แน่นอนครับสีบลูยีนเข้มๆครับผม กางเกงยีนลีวัยรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะฮะจะเป็นงานกระดุมนะครับทุกคนเนี่ยนะฮะงานกระดุมนะไม่มีงานซิปนะครับ ส่วนการนับกระดุมเราก็จะนับกระดุมล่างนะฮะกระดุมล่างสี่เมตรครับกระดุมบนหนึ่งเมตรนะฮะเพราะว่ากระดุมล่างจะไม่เท่ากันแล้วแต่ขนาดไซส์แล้วก็แล้วแต่มาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตแต่ละที่นะฮะไม่เหมือนกันครับบางตัวก็มีสามเมตรบางตัวก็มีห้าเมตรครับผม ครับผมให้ดูรายละเอียดนะครับผมป้ายแคร์นะฮะ ป้ายแคร์จะเป็นรุ่นป้ายแคร์สามใบครับใบที่หนึ่งก็บอกที่มาที่บรรทัดแรกใบแรกนะครับใบที่สองบอกเก็บรักษาใบที่สามบอก ใบที่สี่บอก เลขรหัสสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็ขนาดไซส์ครับผม ส่วนป้าย Red Bat นะครับจะอยู่โคนขาด้านนี้นะฮะด้านซ้ายนี้นะครับ ป้าย Red Bat อยู่ด้านนี้นะครับป้าย Red Bat มีเพื่อการันตีว่าแท้แน่นอนนะครับ ตรงนี้ครับจะมีแถบ silver lining นะครับสองขอบข้างนะครับ โอเคครับขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเรามาโดยตลอดนะครับ เราผมรีวิวให้ดูจนครบนะครับกางเกงแต่ละตัว หวังว่าคงได้รับใช้ท่านต่อๆไปนะครับสำหรับลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ